พี่ มอมเสี้ยนบวชเสี้ยนไฟฟ้า พี่ลอยเก่าห้าร้อยเก่า
สองพันห้าร้อยเก้า
ไปเรื่อยใหม่เลย
ครับครับ
สองพันห้าร้อยเก้าเลื่อยใหม่มาเห็ด
อ่า อ่าเริ่ม
ต้นย่างเดียวต้นย่างหยังตัด
บ่แม่นโรงเรียนนี่แหม
เออนั่นละ
บ่เขาไป เขาสิ มั่งโรงเรียนเออไปโรงเรียนนั่น
พศสิบเก้ายังวะ
ไปโรงเรียนนั่นบ่ครับโรงเรียน
โรงเรียนพูด
พศ
โรงเรียน
โรงเรียน
คนละโรงเรียน
นี่พศสิบเก้า
สองห้าง
สองห้าหนึ่งเก้า
คนละหมอง
ก็ละมองก็ละมอง
อาอาจสิแม่นเพราะว่า
ห้าหนึ่งเก้า
แต่ใหญ่มานี่นี่
พศสิบเก้ายังวะ
เหตุสมบูรณ์แบบคือพร้อมเรียนแม่นบ่พศสิบเก้าเนี่ย
แมนสิบเก้า ยี่สิบนี่
อืมสิบเก้าอาจสิพร้อมเรียนได้พ่อ
ถึงปสี่เลย
สิแม่นต่อไว้มันก็สิ
ใหญ่เพราะว่า
พ่อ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 
จำได้บ่ได้มาขุดต่อจิกต่อหยังเป็น
เออ
ไอ้
หลักเรียน
เพราะว่าผม
ผู้ใหญ่ที่มันพ่อเขาเอง
ผมเรียนอยู่โรงเรียนนั่นก็ย้าย
ผู้ใหญ่
โรงเรียนนี่กับศาลา
มานี่
ผู้ใหญ่
นี่พร้อมกันศาลาหลังนั่น
ผู้ใหญ่
ศาลาหลังนี่เกิดก่อนแต่ว่าตั้งเสาเอก
พม ผู้ใหญ่พมกมล
โรงเรียนมาพี่ศาลาหลังใหญ่กับโรงเรียนนี่เด้
ผู้ใหญ่พมกมล ใหญ่มาจากบ้านดงมาเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ มาจากไหนผมก็มา
แต่แต่ว่าเนาะช่วงช่วงผมมาจับพิกัดนี่ช่วงนั้นผู้ใหญ่ละใน
ต้น
ผมก็ถามผู้ใหญ่ละในว่า
โอ้ต้นเมื่อวานเลยต้น
ทางโรงเรียนนี่ เพิ่นว่าเนาะ ผมก็บ่ฮู้เพิ่นคือเพิ่นเว้าให้ฟังนะ แต่ก่อนเจ็ดร้อยไร่เจ็ดร้อยไร่ก็เลยมอบให้โรงเรียนโรงเรียนสองร้อย วัดนี่ห้าสิบไร่เพิ่นว่าจังซี่เด้ อ่าผู้ใหญ่ในเป็นผู้เว้าเนาะตัวนี้ก็เรื่องจริงบ่ฮู้ถึงคือเพิ่นเว้าซ้ำนั่นล่ะ
อืมคือผู้ใหญ่บอก
เออคือว่าแบ่งให้โรงเรียน สองร้อย แล้วก็มาแบ่งให้วัดนี่ อ่าห้าสิบเพิ่นว่าจังซี่หากแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เนาะสมัยนั้นผู้ใหญ่เอ่อเพิ่นว่าปรับมาประชุมกัน อ่าอยู่นี่เลยแบ่งให้วัดเนื้อที่ห้าสิบไร่เพิ่นว่า จักแม่นบ่แม่นคือสิหลายคนก็บ่ฮู้ <laughs> นี่ล่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
วัดที่ผมอยู่
โรงเรียน แต่ว่าที่ผมอยู่เนี่ยว่าร้อยหนึ่งไร่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ประมาณร้อยร้อยกว่าไร่
ร้อยไร่ครับร้อยกว่า
ร้อยไร่
หนึ่งร้อยหนึ่งไร่
ไร่นี่ร้อย
เป็นที่ราชวัสดุ
ที่วัสดุนี่ประมาณมันสิมาเครื่องสระอย่างนี้ละมันได้
แล้วหมู่ผมก็วัดเที่ยงสระนั่นล่ะวัดเที่ยงสระผู้ใหญ่ในผ้าผ้าลังวัดนะ
ว่าวัดบ่ฮู้จักจักไร่บ่
แต่วัด ตัวนี้วัดร่วม
อ้าวจะที่ครับผมว่า
วัดนี่วัดนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งของป่าบ่
ดงเขืองนี่ยังสี่ร้อย
ของป่า
ที่เลยก็ไร่นี่ละที่เลยก็ไร่นี่ละที่เลยที่ผมไป
สี่ร้อยก็ไรล่ะครับ สี่ร้อยกว่านี่ล่ะ
ก็
พิกัดน่ะ
ก็แสดงว่าสี่ร้อยยี่สิบกว่าไร่เนี่ยคือวัดอยู่นั่นมันบ่
ครับวัดที่นั่น
ครับ
สี่ร้อยสามสิบห้าไร่นี่คือวัดอยู่น้ำครับ
วัดวัดร่วมร่วมวัดน้ำ
โอเคโอเค
วัดที่นั่น
ร่วมวัดน้ำ
วัดที่นั่น
บ่ได้แยกออก
บ่ได้แยก
อยู่นำกัน
อยู่นำกัน
วัดกับป่าอยู่นำกันเลย
แยกแต่โรงเรียน
แยกแต่โรงเรียนต่างหาก
เพราะว่าจังหวัดเป็นผู้รักษานะ
เออแยกเฉพาะโรงเรียน
อ่าพุทธวัดเพิ่นเล่าได้ซอยสอดส่องดูแลครับ
โอ้ดีดีดี
คือวัดอันกามา ที่ภาคกันก็คือ สมัยนี้อยากได้
ไหนถามให้
ว่าอยากได้อยากได้หน้าอยากได้ยกเขียวเป็นหน้านะ
โอ้
มาทางมาหยังแป้นขึ้นไปละครับสายของโรงเรียน
เพราะเพราะสอนไหน
ครับ ไปละ
พันห้าร้อยสี่แปด
ครับครับบ่รุ่นไหนล่ะ
บุกลุกเนี่ย
ฮะ
บ่รุ่นไหนล่ะ
สุดสุดบุกลุกกันน่ะบุกลุก
โรงเรียนตั้งแล้วเขาก็ยังบ่บ่ทันได้อันเหตุก่อน
บ่รุ่นไหน บ่
ก่อนรถก่อนครับรถก่อน
โรงเรียนตั้งได้
ฮะ
เหตุก่อนโรงเรียนตั้งได้
เอาเหตุก่อนโรงเรียน ก่อนโรงเรียนมาตั้งก่อนโรงเรียนเขาก็เอาเห็นหน้าคือกัน
บ่
เหตุก่อนโรงเรียน ยี่สิบแปดสิบปี
ยี่สิบแปดสิบแปดแล้วแปดสิบแปด
โรงเรียนตั้ง เออสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยแมนอยู่
แปด
โรงเรียนตั้งสิบเก้า
ปลูกป่าปลูกป่า
ปลูกป่านี่มันสำเร็จแล้ว
ปลูกป่า ของอบต เออปลูกป่าของอบตเขาปลูกเนาะ
บัดนี้เอา
บ่โตผู้ว่ามา
เอาแก้ปัญหากันเป็นเป็นป่า
สำเร็จแล้ว
เออมันเลี้ยวมันเลี้ยวทั้งปลูกป่า
สำเร็จแล้ว
เอ อจำได้ปลูกป่าเนี่ยเหลือแต่เกียรติ
บอก
มาอยู่นี่จากสองสามเดือน
คือต่อสู้กันแล้ว
ปีปีหนึ่งหกนี่มันบ่
ต่อสู้กันแล้วจะแล้วเอาสองมารักษา
ปีเท่าไรนี่ครับ
บ่แมน
ตัวนี้
แม่นว่า
ตอนอสมาอยู่นี่ปีประมาณยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบกว่า
โอ้สอนเนี่ยเขามา
เขา
คนทางไหน
รักษา
เขาบ่ได้เกี่ยวละ
มาลูกหลัง
ฮะ
คนทางไหนมา
บ้านบ้าน
บ้านเจ้าของนี่ล่ะถึงบ้าน
คนน้ำบ้านก็คนหลบบ้านจ้าน
จ้านบ้านลำเพิ่นนี่ล่ะ
คนหน้าเรารุ่งคนหน้าเรารุ่ง
หน้าอยู่นั่นล่ะ
คนหน้าเราดง
หน้าหน้าติด
หน้าเรารุ่ง
เดี๋ยวนี้ก็ตีกันเลยนี่เนาะ
เศร้าแล้ว ปกติแล้ว
ปกติแล้ว
เดี๋ยวนี้ปกติ
เขาเขียนกันดีๆเรียบร้อยแล้ว
มาขุดคลองสมัยคึกฤทธิ์
วางเขตวางวางไว้เรียบร้อยแล้ว
พวกเขาบงเขาก็ยอมรับ
อ๋อมี
คุ้ม
แล้ว
เขตไม่ยังไว้
ครองรอบเรียบร้อย
มาขุดคลองสมัยอีสานเขียวเที่ยวหนึ่ง
ป่าใหม่ก็มาจับพิกัด ขึ้นเป็นป่าชุมชนเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ขุดคลองลอกบ่ให้ไผแหย่เขา
ลอก
เออ
มาได้
แง่เขามาบ่ได้ครับ
มาหลายแง่
อ่าป่านี่ อ่าเป็นป่าอ่าสาธารณประโยชน์หรือป่าสงวนหรือป่าอย่าง
ป่าสาธารณประโยชน์ครับ
สาธารณประโยชน์เออพี่น้องใส่น้ำ
สาธารณประโยชน์
ครบแล้ว
ป่าสาธารณประโยชน์
แต่ว่า
ใส่รวมกัน
ป่านี่ในในเขตป่าที่ต่อสู้เอามาที่เขามาเป็นที่สาธารณประโยชน์แล้ว บ่บ่เป็นหยังมัน
แต่ว่าเอกสารเนี่ยบ่ฮู้
เอกสารบ่บ่มีลูกหลักบ่มีใต้บ่เข้ามา
อืม เอกสาร บ่ไอ้ทั้งเอกสารที่จริงเนี่ยนะที่สาธารณประโยชน์ว่าเนื้อที่เท่าใดจักไรเนี่ยก็
พอมัน ได้ปักหมุดไว้แล้วล่ะ
โอ้
บ่ได้ไปค้นเนาะมีมีไผไปค้นมาบ่
มีอยู่จำบ่ได้หรอก
บ่ต้องไปค้นทางที่ดินนะ ต้องไปค้นเอา
เขาเขาคนไหนซ้ำนี่แหละครับคนไหนซ้ำยั่งนี่แหละ
ก็ อันเออก็ก็มันยังอยู่บัดนี้ก็ต้องไปเบิ่งทะเบียนของป่าใหม่ไว้
เขาจะได้แงเขาจะได้เอาไปคุ้มครองเรา
แม่น
เพราะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยทั้งนายกทั้งหยังนี่เขา
ก็เหลือเท่าเหลือนี่แหละครับ
คือความรู้บัดนี้ก็เอาต้องเบิ่งว่าเอกสารพวกนี้มันคือหยังป่าใหม่เขาถือหยังไว้
คันเฮา
ถ้าป่าใหม่บ่มีแต่ที่ดินมันมีอยู่ล่ะแต่มันสิเป็นอหยังที่รับประโยชน์แต่มัน
ปัจจุบันนี่ล่ะผม
คำว่าเหลือต้องมาเหลือนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหนึ่งป่า
ปัจจุบันนี่ล่ะที่ร้อยกว่าไร่นี่
ได้ขึ้นทะเบียนไว้เฮาบ่
หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือ ผู้ปกครองเขตแหละครับ
ป่าไม้ป่าไม้
บอกรับผิดชอบก็คือผู้ใหญ่หมู่หาก็รับผิดชอบ
ต้องเป็นป่าไม้
บอกกล่าวเขาว่าอยู่นี่ล่ะครับผู้รับผิดชอบ ก็คือบ่ได้มีทางการมารับผิดชอบนั่นแหละ
เออ เอาก็ต่อสู้เอากันเองดูแลเอาเองเนาะ
ครับดูแลเอาเองครับช่วยกันดูแลเอา
ได้ประโยชน์หยังจากป่านี่แน่ เอาได้ประโยชน์หยังจากป่านี่แน่พี่น้อง
ใช้ประโยชน์รวมกันครับเก็บเห็ดเก็บหยัง
เดี๋ยวรวมกันเก็บเห็ด
พวกลูกละ
เก็บ
หา
อยู่นี่
เฮ็ด
ฟืนหยังกะ
เลยพวกลูกละยอดไม้
รับรองใหม่
เพราะว่า
ได้ทุกอย่าง
สิกินหยัง
เออ
ล่ะ
ถามก่อนสิ
หาฟืนจับ
เออ
กินหยัง
ชีวิตในชุมชน
เออ หมดไข่หมดแดงหยังอยู่นี่เบิด
เออ
แง่ไข่หมดแดงแม่งสิละ
เออเฮ็ด
โอ้เดี๋ยวพอมียาอย่างสมมุติไปอย่าง
ทำไมใต้มีอย่างไร
มี
ก็
มีหลายครับก็เพราะว่าที่โรงเรียน
หลาย
โอ้ยหลักสูตรหมู่ผม
นี่ เฮ็ดแล้ว
ผ้า เห็ดเบิดตัวนี่มีหอด
แต่ก่อนกำแพงเข็มหลายหลาย
เออ
แต่งงาน
นอนวัด
แต่งงานดงนะครับ
แต่งงานร่วมบวช
ผมเป็นหมอสูตร
โอ้แต่งงานดง
เออเออ
ครับแต่งงานใหม่
ว่าเฮ็ดแนวใดแต่งงานดงเนี่ยคือสิเป็นตาดี
แต่งงานต้นไม้
แต่งงานใหม่
เออ
แต่งงานใหม่เออ
ครับ
เออ
เขาแต่กี้เขาที่มีพวกหัวหน้าเขาว่าว่าบ่ได้มีแต่บวชแต่บวชเขาว่าบวชมันซื้อคนบ่ได้บ่ล่ะ
แต่งงาน
เขาว่าแต่งงานมันจะไม่ที่แพร่ภาย
เออ
หัวหน้าก็เลยออกเขาคิด
เออ
แต่งผ้าขวัญมาสู่ขวัญ ไม่นะไม่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมสูตรพันไหนมันเป็นคนสูตร
โอ้โอ้
โอ้แต่งงานใหม่
<laughs>
ครับแต่งงาน
เออแต่ก็
บัดนี้ผู้ใดพาพาพาคิดก่อน
แต่งงานป่า เออ
หัวหน้าใดก่อน
อย่าบัง
มันเป็นศูนย์จิตครับ
ระวังก่อน
หัวหน้าหมอนหัวหน้าตุงนาเทียนในเก่าไหม
โอ้
ศูนย์จิตทุกเวลาเกษตรวิสัยนี่
เออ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 เพิ่นมาพาคิดคิดให้
เออ
บัดนี้ก็ซอยกันพากันแต่งงานจัดกิจกรรม
แต่จัดกิจกรรม
อ๋อ
มัน
แต่งงาน
ครับ
มี
ใหม่
ว่าก่อน
มันมีลูกอยู่ตัว
มาแต่นะครับแต่บวชเขาว่า
ของเก็บใหม่
มีลูกอยู่เนาะ
แต่บวชแต่บวช
ครับนี่ครับ
ไฟออมทุกภาคเรามีแต่บวชพาเหลืองไปเขียนไปเขียน
โอ้บัตร ไหม
ไม่บางอันซื้อกันก็เลย แต่งงานมัน
มีอยู่ตัว
ออก
ป่า
ว่า
เลยล่ะ
มีอยู่
ว่ามัน
ว่า
ย่ำย่ำย่ำเราออก
เออจะอยู่เขาเก่าบ่
มันมันกับแต่งงานแล้วมันก็ออกหน่วยออก
ในในหนังสือมันมีตัวที่
เอาเอามาให้แน่ได้บ่
มีอยู่รูปภาพ
ไม่หยัง
หนังสือหลักสูตร
รูป ในงานป่า เพราะว่า
อยากจะเขียนประวัติไว้อะ
เพราะว่าเพราะว่าผมว่าไปเฮ็ดไอ้
แต่งงานปานนี่
เออ
เขาก็รัดแปลงกันละเนาะระวังนั่ง
ไอ้นำเสนอ
บอกว่ามันมันมีเพิ่นเขียนไว้แล้วครับดัดแปลงเขาได้ก็มีครับมันมีหนังสือแล้วมันมีหนังสือมาตั้ง
การแต่งงาน บ่าวสาวบ่นำตำราเขาแต่งงานบ่าวสาว
มันมีมันมีภาพมันมีภาพอันแต่งงานปลาอยู่
เขาก็เขาก็บอกเป็นอันอื่นว่าแต่งงานระวังนั่นนั่นนั่นนี่แต่งงานระวัง
เออ
เออ
ไม่นั่นไม่นี่ไปเขาก็ว่าแต่งเอาว่ากัน
เออ นางย่างนางยุ่ง
นางพยอมนาง
นางย่อมเออ
เออนางพยอมกับนาย
กับนายพันชาติ
นี่ไปหาเบิ่งน้ำแก่
เขียนหยังเอาออกเลยว่ะ
สากนายสาก
แล้วก็ไอ้
แบ่งเจ็ดชั้น
ต้นหลังดำ
ต้นหลังดำ
ครับ
เออ
มันก็มีโอ้ยหลาย
อยู่อยู่ใกล้บ่ต้นหลังดำนี่เดี๋ยวคุยกันสักหน่อยจังใส่พ่อ
โตเลยโอ้ยเออ นี่อยู่นี่นี่
อยู่น้ำนุ่งนะ
พายางไปเบิ่งอีก
ในดง
อืมอ่า
สารพัดยาแล้วก็มือไม่ขี้
เออหลายหลายโพด
หลาย
เหล็ก
อันผู้หูยามันมี
โพดครับ
แล้วมันมีไว้ต้นไม้ทุกต้นเป็นยา
วัดผู้ยางหมดเลย
ทำไมตัวไม่เป็นยาไปกัน
เหมือนเนาะที่สวย
เออจังซี่ล่ะนี่
ครับ
บัดนี้วกมาถึงลูกหลานว่าเฮาถ่ายทอดเขาจังใดก็อ่าที่ว่ามีหลักสูตร
ก็เห็น ก็เห็นเป็นหลักสูตรแล้วก็พากันยางยางน้ำปลานี่ว่า
ตลอดบ่
ยางสำรวจ
งาน
ทุกมื้อนี้ยังมีอยู่บ่
ยางเช็ค จักสอบมาสอนพวกหมู่อันคนตีนั่นก็เสียไปแล้ว
โอ
แต่
้
มาเจอไม้ตัวนี้ก็ว่า
แต่เพิ่นเสียไว้
ไม่ขี้เหล็กรักษายานั่นนั่นนี่ดูนั่นนี่เพิ่นก็เขียนติดต้นไม้ไว้ให้นักเรียนแล้วมันว่า
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่บ่ไป
โอ้ยมันก็รถมันก็ถมไปเบิดแล้วสิเห็น
หลายปี
รถแล้วเนาะ
หลายปีเนาะ
หลายปีแล้ว
มันหลายปี
ว่าเป็นนี่ยี่สิบกัน
บัดนี้เอามีเด็กน้อยอิหยังต่างๆมาเรียนรู้
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
แต่กี้มีคู่มาผักแรมเนาะ หัวหน้า คนใต้
ยาอะไร
แต่แต่ลูกหลาน
ได้ได้เขาอยู่
เออ
เขา
ป้าเขา
มันก็หูมันก็ได้ถ่ายตอบมันหูว่าปลาเนี่ยเป็นปลา
ยาง
โอ้เฮ็
ครับ
อนุรักษ์ปลาหยัง
ดเบื่อเฮ็ดปีนั่นล่ะ
โอ้มันคือซอยแล้ว
มันหัวมัน
ยาง
เด็กหน่อย
ยางสำรวจยาง
เล็กน้อยครับ
อยู่ทึกยอดต้นไม้ชาบดัง
โอ้ ก็ถ่ายทอดโดยธรรมชาติโดยลูกหลานมากับพ่อกับแม่
ก็ธรรมชาติเลย
ครับ ถ้าถ้ายางเป็นออกเบิดละน้ำปลา
โอ้ มายามบอก
ครับยางน้ำปลาน้ำพาเด็กหน่อยยางครับสำรวจ
เออ
ว่าตัวใดต้นนั้นรักษาอย่างไรนะมันก็สิบอกว่าตัวเด็กหน่อย มันหลงเรียนไปก็มี
มีส มัยหนึ่งเนาะมีการ ต้มเกลือ
เออ
มันของปลา
ครับ
อหย่างแน่ๆน่ะมันมีจุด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 ให้นักเรียนเรียนรอบ
มันแซง
อาจารย์รับไปอยู่นี่เนาะ
หลอกฐาน
เออเป็นฐานเป็นฐาน
เป็นฐานฐานไผฐานมัน
แต่ว่าฐานการเรียนรู้
เออ
เออ
ฐานเรียนรู้ของชีวิต
ไป
สมัยโรงเรียนทับโพมานำน่ะ
ครับของการ
พระโพวิทยา
อาชีพธรรมชาติ มีการต้มเกลือ กินเกลือกันมากกับมา
แต่ยังมันสิเป็นเกลือเอาดิจะได้มาให้มันสิเป็นเกลือได้กินอยู่คุมื้อก็มาทำพิธีเอาห้างใส่เอา
เอ่อ
น้ำใส่มันก็หยดลง ก็ฟังไว้
ซุมื้อนี้ ตาน้ำจังซี่ก็
ต้นเรียนหมดครับ
เอ่อวิวิชาเกลือนี่
เป็นฐานเป็นฐาน
มันก็สิหายไปติบัดนี้
เกลือในใจบ่มีคนบ่
ไหนวะ
เกลือ
บ่
มันฮอดบ่ขึ้นซาพุ่น
เบิด
บ่เกลือมันน้ำ
เนี่ย
ท่วม
อาจจะ
ท่วมบ่
ไปแล้วน้ำท่วมไปแล้ว
อันน้ำน้ำคุณบ่ได้แล้วเข้า
มันฮอดบ่ขึ้นซาไว้
การมันก็ยากกว่านี่แหละเกลือเด้อครับ
ตั้งใจ